สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ สำหรับต้นไผ่ที่เห็นอยู่นะคะ คือไผ่สองสายพันธุ์ ด้านซ้ายมือคือไผ่เก้าดาวโคลัมเบีย ไผ่ลำใหญ่ค่ะ ไผ่ปลูกใช้ลำ ส่วนด้านขวามือนะคะ คือไผ่แบล๊คแอสเปอร์ หรือไผ่ตรงหม้อสีดำ ทั้งสองสายพันธุ์เป็นไผ่ลำต้นใหญ่ค่ะ ไผ่ปลูกใช้ลำ ทำเฟอร์นิเจอร์ ทำโต๊ะเตียงแคร่ไม้ หรือว่าทำบ้านน็อกดาวน์จากไม้ไผ่ได้นะคะตัวนี้ ชุดที่เห็นต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ไผ่ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านน้ำเต้าหู้ ถนนนันทาราม ตำบลหายยา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาไผ่ลำใหญ่นะคะ ปลูกเพื่อใช้ลำหรือว่าไผ่ปลูกกินหน่อทักหาเราได้ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า ค่ะ